ครับสวัสดีพบกับผมเลิศ Travel Channel นะครับ วันนี้ก็ผมจะมา พามาชมบรรยากาศนะครับน้ำตกสาริกานะ น้ำตกสาริกานะ ตอนนี้ก็ประชาชนนะครับหลั่งไหลกันเข้ามานะครับมาชมน้ำตกกันเป็นจำนวนมากครับ มีทั้งข้างบนข้างล่างมีชาวต่างชาติก็มานะครับ ชาวต่างชาติก็มามาเที่ยวน้ำตกนะ ก็มาชมบรรยากาศนะ ของน้ำตกนะสาริกานะครับ ประชาชนนะครับหลั่งไหลกันมาถ่ายรูปนะครับเป็นที่ระลึกนะครับ นานๆทีนะครับได้มีโอกาสมานะครับตรงนี้ก็บรรยากาศค่อนข้างที่จะ เย็นนะครับผมซึ่งเป็นป่านะครับ น้ำตก แล้วตัวผมนะครับก็ได้มาถ่าย ได้มีโอกาสได้มาถ่าย ถ่ายรูปกับเขานะครับ ก็เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึก นะครับเพื่อชมบรรยากาศ ใน ของวันนี้นะครับเมื่อวันของวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกมิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันพฤหัสนะครับ ซึ่งเป็นโอกาสดีนะครับถือโอกาส มาเที่ยวนะ มาเที่ยวชมบรรยากาศ ถามว่าน้ำตก สวยไหมก็สวยนะครับสวย นะครับ แต่ อาจจะไม่ค่อย สูงมาก น้ำอาจจะไม่ค่อยเยอะนะในช่วงนี้นะครับ เป็นป่านะ ตอนนี้เราก็จะลงไปข้างล่างนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนสูงสุดแล้ว เราก็จะลงไปข้างล่าง ก็ถ่ายคลิปไว้นะครับ เอาไว้ เก็บไว้ชมนะครับ อย่างน้อยๆได้มีโอกาสนะครับได้มาที่ น้ำตกแห่งนี้นะครับ มีผู้คนหลั่งไหลมานะครับ ก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ
เราก็ยังอยู่แล้ว